หมู่เจ้า มื้อนี้ได้หลายกว่ามื้อวานเลย ได้หลายกว่าอยู่มื้อวานอยู่ แต่ว่ามันมีปลาเข็งกับปลาดุก แล้วก็ปลาค่อนำ แต่ว่าก็ได้ปลาดุกหลายอยู่ ก็ดู ว่าสิเอาไว้เลี้ยงปลาดุกน้อย ลองเบิ่งว่ามันสิกินเหยื่อให้บ่ ถ้าบ่กินเหยื่อก็สิปล่อยลงสระ ลองเบิ่ง ได้หลายอยู่มื้อนี้
Waterfall.
แต่ว่าปลาเข็งตายเบิดแล้ว